จังหวัดนนทบุรีจัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อให้เกษตรกรนำไปขยายพันธุ์ให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ ดร.สุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดพิธีการรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จำนวน 13 รายที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้กับเกษตรกรได้มีพืชสายพันธุ์ที่ดีโดยมีพระราชดำริให้นำเมล็ดพันธุ์ผักดังกล่าวจำนวน 13 ชุดอาทิแตงกวามะเขือยาวถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์มะเขือเจ้าพระยามะเขือเปราะมะเขือกรอบยาวมะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์พริกขี้หนูและคะน้ารวม 10 ชนิดมอบให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดทุกจังหวัดนำไปมอบให้กับปราบวัดและโรงเรียนนำไปขยายพันธุ์เพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลและประชาชนทุกครัวเรือนต่อไป